บาล2/2เสร็จแล้วเป็นอนุบาล1/1นะครับ เด็กชายกิติทัศน์วงศกุลสุขดีหรือน้องต่างๆนะครับ เป็นตัวแทนคอยถือพานธูปเทียน เด็กหญิงสิริพันษาราชาพัฒน์หรือน้องพิมนะครับเป็นตัวแทนถือพานดอกไม้ วางพานธูปเทียนด้านข้างนะครับพานดอกไม้วางด้านข้าง จากนั้นก็กราบ พระนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแบมือ3 ครั้งครับผม จากนั้นถือพานยืนขึ้นพร้อมกันนะลูก ระวังนะคุณครูดูให้หน่อยครับสักครู่หนึ่ง ไม่เป็นไรครับถือระวังนิดนึงลูก ทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ถือตรงๆลูกน้องต่างๆถือตรงๆถือตรงๆลูกเดี๋ยวคุณครูช่วยดู ถือตรงๆลูกถือพานธูปตั้งตรงๆตั้งให้น้องหน่อยตั้งให้น้องหน่อย กราบ กราบมือตั้งนะครับกราบมือตั้งครั้งเดียวมือตั้งลูกมือตั้ง พานธูปเทียนส่งช้าๆลูกช้าๆลูกช้าๆช้าๆครับ